เราจะไม่ละเมิดสิทธิมนุษยชนของใครใดๆทั้งสิ้น ใครอยากจะมาก็มา ใครอยากจะไปก็ไป มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลของแต่ละคนนะคะ
อันนั้นไม่ใช่เรื่องสิทธิมนุษยชนนะฮะ มันเป็นเรื่องคุณสมบัติที่คุณจะเอาใคร การทำธุรกิจในระบบเอกชนไม่มีคำว่าเออ qualify ไม่ได้ มันก็ต้องบอกว่าเราจะเอาอะไรจากเขา ผมว่าอันนี้เข้าใจผิดอย่างรุนแรง ผมเข้าใจนะครับ เวลาคนเราจะทำอะไรก็ต้องหาเหตุผลในการมา support ตัวเอง แต่อยากจะให้เข้าใจว่าคุณสมบัติไม่ได้หมายความว่าสิทธิมนุษยชน
แม่ปุ้ยขอย้ำตรงนี้ค่ะว่าโดยส่วนตัวไม่เคยไปดูถูกหรือไปรังเกียจรังงอนในเวทีใดๆทั้งสิ้น เพราะเรามองว่าทุกเวทีเขามีบริบทของเขา มันมีความศักดิ์สิทธิ์ มันมีความสำคัญ และมันก็มีความสนุกสนานในแต่ละแบบของตัวเอง เพราะฉะนั้นเราเนี่ยแม่ปุ้ยไม่เคยไปเทียบว่าเราดีกว่าใครหรือใครดีกว่าเรา เราอย่าไปวัดเกรดใครต่อใครเลยนะคะสำหรับมันมันแรงไปนะ ถ้าไปเทียบว่าเป็นเกรดนู่นเกรดนี่แม่ปุ้ยไม่เคยใช้คำนี้ เพราะว่ามนุษย์ผู้หญิงทุกคน มนุษย์ผู้ชายทุกคน ก็คือมนุษย์อย่าไปแบ่งเกรดเขาอย่างนั้นเลย แม่ปุ้ยไม่ได้เป็นมนุษย์ผู้มีอำนาจไปสั่งบอกว่าหนูอย่าพูดถึงนะ หนูอย่าพูด เป็นเรื่องของสิทธิมนุษยชน และถ้าเราอ่ะเป็นนักประชาธิปไตย เราไม่ควรจะไปละเมิดใครค่ะ ใครจะพูดอะไรถ้าเขามีสิทธิ์ในการพูดในขอบเขตของกฎหมาย เราไปห้ามใครไม่ได้เลย
ผมไม่เห็นว่าลดเกรดหรือไม่ลดเกรดแต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแย่ก็คือการเชิญเน็ตไอดอลประตูน้ำไปนั่งหัวเราะกะโหลกโปกฮาแล้วกึ่งแซวกึ่งด่าเวทีผม ผมมีคลิปให้ดูไปดูใน Facebook ผมปักผมโพสต์ไว้ให้โพสต์ที่สองตอนนี้ก็คือผมโพสต์แล้วไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเจ้าของเวทีก็นั่งอยู่ข้างหลังหัวเราะร่าเริงมาก <laughs> ข้างหน้าก็ด่าเอาด่าเอาแล้วก็มีอย่างละครับ อนุญาตให้ เน็ตไอดอลตั้งคำถาม เพื่อด่าเวทีผม และยังคงดำเนินไปในการถ่ายทอดสด อันนี้เขาเรียกลดเกรดไหมฮะผมเองผมไม่เคยลดเกรดใคร แต่ผมไม่ชอบคนที่มีพฤติกรรม แล้วก็ทำอะไรที่แบบ หยามคนอื่นเกินไป
เดิมทีเนี่ยนางสาวไทยเนี่ยเขาก็มี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดอยู่แล้ว ถ้าใครไปย้อนดูในอดีตเนาะเขาก็จะเรียกนางสาวนู่นนางสาวนี่กัน ปีนี้ ที พี เอ็น ก็ได้รับโจทย์มาแล้วเราก็ยังมีภาคีกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย กระทรวงวัฒนธรรมและการบินไทย เราจะต้องเชิดชูศิลปะวัฒนธรรมการท่องเที่ยวแล้วก็ของดีประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดให้เกิดก้องเกรียงไกล เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีนางสาวไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดขึ้นมาค่ะ
ผมไม่รู้นะครับ เพราะว่าอดีตอาจจะมีก็ได้ แต่สิ่งที่แน่ๆคือแกยังไม่เคยทำ นะหรือแกจะทำก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ขอร้องอย่างเดียว อย่าชวนพีดีผมไปทำ
อ่า
มันเป็นสิทธิ์ของผมผมทำธุรกิจคุณเข้าใจกันว่าธุรกิจและมารยาทมันต้องไปด้วยกัน
อืมพี่วันค่ะทีนี้ตอนนี้ก็คือมันก็เป็นประเด็นในวงการนางงามเนอะว่าเกี่ยวกับเรื่องการตัดสินนางงามอย่างเงี้ยก็คือมันจะต้องมีแบบผลในรอบห้องดำหรือว่าการเขียนไบโอนางงามมาเกี่ยวข้องอันนี้ทางมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลของเราหรือว่ามิสแกรนด์ไทยแลนด์จะแบบยังไงคะจะมีผลด้วยไหมเอ่ย
อือ เออ เราหานางงามตัวจริงห้องสัมภาษณ์คือเราจะคุยกับเขาเฉยๆว่าสมองเป็นยังไง
อืม อืม
มีอะไรหลุดล่วงมีอะไรที่เป็นความลับ <coughs> มีอะไรที่น่าสนใจ เรื่องไบโอสำหรับมิสแกรนด์ มันเป็นละคร
อืม
เราไม่รับอ่านบทละครใดๆทั้งสิ้นเพราะไบโอไม่สามารถจะบอกคนได้
อืม อืม
นะครับไบโอไม่สามารถจะบอกคุณสมบัติที่แท้จริงได้ ว่าดิฉันเกิดมาแล้วอยากช่วยเหลือสังคมมีโครงการช่วยเหลือเด็กปากแหว่งเพดานโหว่นู่นนี่นั่น เอาจริงๆ ผมว่ามันเป็นกลายเป็นเรื่องล้าหลังมาก
อืม
ในสมัยก่อนคนเราเนี่ยรู้รู้ไม่เท่าทันจึงเชื่อในสิ่งที่อาจจะอ่านแต่ปัจจุบันเนี่ยโซเชียลมันแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย มิสแกรนด์ไทยแลนด์และมิสแกรนด์อินเตอร์หาตัวจริง ไม่ได้หาบทความ
อืม
ถ้ามาแข่งบทความผมว่าน่าจะไปให้กระทรวงศึกษาธิการแข่งขันว่าใครแต่งบทความอ่าเก่งกว่ากันว่าอ่านแล้วมันประทับใจกว่ากันไม่ใช่ มันไม่ใช่อะครับเราประกวดคนเราไม่ได้ประกวดบทความไม่งั้นไบโอสำหรับแกรนด์ไม่ต้องเขียนมาเลยนะฮะบรรทัดเดียวก็ไม่อ่านไม่ต้องสร้างเรื่องจนก็ไม่เอานะฮะเราไม่มีหน้าที่รักษาความจนเรามีหน้าที่หาคนเพื่อเป็นไอดอลครับ
อืมพี่ณวัฒน์ค่ะทีนี้มาถึงเรื่องราวดีๆบ้างก็คือล่าสุดมิสแกรนด์กาญจนบุรีก็คือเดี๋ยวจะได้มีการขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่ระดับโลกที่ประเทศไทยด้วย
อะไรครับ โอ้ก็ดีใจด้วยกับน้อง เมื่อวานอยุธยาหรือไงก็เจอ
อืมอืม
นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันหนึ่งในกระแสทุกคนแหละเขาก็พยายามจะสร้างกระแส
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องทำไบโอมานะฮะทำให้เราเห็นนะครับดีกว่าคุณไปนั่งเขียนไบโอร้อยแปด ทำไมมันยังต้องคำนึงถึงไบโอผมไม่เข้าใจอะ
อืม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 
จริงๆเหรอเราอยู่ในยุค ห้าจี เหรอ
อืม
ทำไมเราต้องอ่านไบโอกันเหรอ ไม่มีแล้ว แล้วผู้หญิงทุกคนอ่ะคุณเข้าใจไหมว่ามันไม่ใช่แม่พระมาเกิด
อืม
นะฮะแล้วมันก็ไม่ใช่ภาพพับไว้
อืม
เพราะฉะนั้นนางงามแกรนของผมเนี่ยปาร์ตี้ได้
อืม
ทำอะไรได้ในรู้จักกาลเทศะดื่มได้
อืม
ไปไหนมาไหนด้วยกันได้เอะอะโวยวายได้ ไม่จำเป็นต้องอุ้มเด็กก็ได้ นะฮะไม่จำเป็นต้องจนก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมชัดเจนว่าตัวจริงคืออะไร
อืม
เลิกเถอะ รู้ไหมคำว่าไบโออ่ะผมรู้สึกได้ว่ามันคือไบโอแปลว่าโบราณ
โอ้โห
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงซีเรียส มิสแกรนด์ไม่ต้องเขียนไบโอมานะครับถ้าเขียนมาเมื่อไหร่ผมให้คุณตกรอบ เพราะผมรู้ว่าผมอยากรู้จักคุณไม่ได้อยากอ่าน
อืม
บทประพันธ์ ถ้าผมอยากอ่านบทประพันธ์ผมไปหาคนเขียนบทดีๆละครเยอะฮะ
พี่วัดได้เห็นดราม่าไบโอในโซเชียลไหมคะ
ก็เห็นมันผ่านแต่คำตอบของผมก็อย่างเงี้ยผมไม่ให้ราคา ไม่ว่าใครจะเขียนเก่งไม่เก่งมันก็แค่วาทศิลป์ สู้ลุกขึ้นมาทำดีกว่า
อืม
อย่างกาญจนบุรี
อืม
อ่าบอกว่าโอเค ถ้าทำอย่างนี้ได้ก็โอเค นะครับแล้วยังมีอีกตั้งหลายคนที่เขากำลังวิ่งหาแสงเพิ่มเติม ไบโอของเราก็คือความสามารถและแสงที่จะที่จะประกอบร่างคุณให้กลายเป็นบุคคลที่มีโซเชียลเน็ตเวิร์กและมีกระแสมากที่สุด bio ไม่มีความหมายสำหรับเราแต่สำหรับบางเวทีก็แล้วแต่อันนี้เป็นสิทธิ์ส่วนตัวครับ
เมื่อคืนยอดวิวในการดูมิสแกรนด์ภูเก็ตคือแบบสูงแล้วก็คือคงที่ไม่มีลดเลย
ครับ ก็ ก็ห้าหมื่นกว่ากว่าสูงสุดก็ทำได้ประมาณห้าหมื่นเจ็ด
อืม อืม
นะครับแล้วก็เมื่อคืนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าของมิสแกรนด์ภูเก็ตที่เขาประสบความสำเร็จนะฮะ
ค่ะ
จากยอดคนดูแล้วก็จากอ่า performance นางงามที่ที่เข้ารอบ
อืม
ในทุกๆรอบนะไม่ว่าจะเป็นสิบคนห้าคนสามคนผมว่า ทุกคนก็สามารถเป็นตัวแทนจังหวัดไหนก็ได้ครับ
อืมพี่วัดค่ะทีนี้มาถึงเรื่องประเด็นคำถามไม่พูดไม่ได้คำถามบนเวทีมิสแกรนด์ภูเก็ตยังไงคะ
เก่ง คำถามไม่เกี่ยวกับผมผมเองผมก็งงเหมือนกันว่าเฮ้ยเอาถามอย่างนี้เลยเหรอแต่แต่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาเพราะว่าทางอ่า
อ่า อ่าฮะ
พี ดี เขาเป็นคนตั้งคำถามผมไม่รู้เลยสาบานได้เลยไม่รู้เลย แล้วผมก็แบบรู้สึกว่าเป็นห่วงคนที่จะตอบ
อืม
ไม่รู้ว่าจะตอบว่าอะไรแต่ว่าในที่สุดเขาก็ตอบไปในแนวทางเดียวกันก็ก็แล้วแต่เขาครับเพราะว่าเวทีมิสแกรนด์เป็นเวทีที่
อืม
เราก็ให้สิทธิ์เต็มร้อยอ่ะกับการที่เสนอความเห็นในเรื่องอื่นๆแล้วโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งขันครับ
อืม อืมหลายคนเขามองว่า พี ดี ทุกจังหวัดเดี๋ยวนี้เหมือนเวลาจะตั้งคำถามอะไรก็จะเป็นเชิงตั้งคำถามเหมือนเอาใจพี่ณวัฒน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมว่ามาจากเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกันคือเป็นการเมือง
อืม
เพราะว่าเราคุยกันแล้วเราก็ได้มีการประชุมกันออนไลน์บ้างอะไรบ้างเกี่ยวกับ พี ดี นะครับว่าเราต้องการที่จะ <coughs> มากกว่าการประกวดนางงามคือเน้นให้เด็กรุ่นใหม่สำนึกในความเป็นประชาธิปไตย
อืม
แล้วก็แอนตี้ต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิวัติอันนี้เราพูดชัดเจนเราไม่ได้บอกว่ารัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด
อืม
<coughs> แต่เราไม่ชอบในการเปลี่ยนแปลงระบบโดยการที่ลบเสียงของประชาชนและเชิญคนมาปฏิวัติอันนี้เรารับไม่ได้
อืม
แต่ถ้ารัฐบาลไม่ดีเนี่ยเราก็จำไว้เราก็ใช้ระบบรัฐสภาในการสอบสวนหรือไม่ก็ครั้งหน้าไม่เลือกเขา
อืม
นะผมไม่ได้บอกว่าใครดีแต่ผมไม่ชอบวิธีการเท่านั้นเองแล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันครับ
อืมคืออันนี้พี่ณวัฒน์ก็ยืนยันว่าไม่ว่าจะ พี ดี จังหวัดไหนถือที่กำลังจะจัดเร็วๆนี้ไม่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องมาตั้งคำถามเพื่อเอาใจพี่ณวัฒน์เลย
ไม่จำเป็นหรอกครับแต่ผมว่าพูดกันตรงๆมันเป็นลักษณะนิสัยของคนที่แบบศีลเสมอกัน
อืม
มาอยู่รวมกันแล้วผมว่าองค์กรมิสแกรนด์ไม่ได้มาเพื่อการประกวดนางงามอย่างเดียวตอนนี้เรามีอุดมการณ์ในการช่วยเหลือทุกจังหวัดเพื่อฟื้นฟูประชาธิปไตยแล้วก็ เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนให้สำนึกในสิ่งที่เราควรจะมีก็คือสิทธิมนุษยชนแล้วก็ right of speech ก็คือสิทธิในการพูดในที่สาธารณะ
อืม อืม
ซึ่งสามารถพูดได้ไม่ต้องเกรงใจใครถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งสาธารณะและมีผลต่อการใช้ชีวิตของเราครับ
อืมแล้วเหมือนเมื่อคืนก็แบบว่า พี ดี จังหวัดภูเก็ตเขาก็ประกาศอย่างเป็นทางการเลย
ฮะ ก็ดีใจกับเขานะครับเกิดที่แกนก็จะต้องตายที่แกนแต่ยังไม่ตายหรอกครับเพราะคุณคิมแกก็ยังอายุยังไม่เยอะเท่าไหร่ ก็อยู่กันไปยาวๆก็ปีนี้เป็นปีที่เราต้องเข้มข้นนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าเราเองเราก็สร้างกันมาปีนี้ปีที่สิบเอ็ด
อืม อ่า
ระบบ พี ดี ก็มีแปดปี
อืม
นะแปดปีเรียบร้อยอย่างคุณคิมก็อยู่กับเรามาแปดปี
อืม
เพราะฉะนั้นผลผลิตของเรามันก็ไม่ใช่ว่า เอ่อออกดอกออกผลภายในข้ามคืนมันกว่าจะดังมันกว่าจะปังมันกว่าจะทำให้คนศรัทธาได้มันใช้เวลาเยอะ เพ <clears throat> ราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ป้องกันไม่ให้ใครอ่ะฉวยโอกาสเอาไปใช้อันนี้เราก็พูดตรงๆครับก็เลยแบบภูมิใจแล้วก็ขอบคุณ พี ดี ทุกๆคนด้วยไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตอย่างเดียวที่มุ่งมั่นแล้วก็ปฏิเสธหลายเวทีที่มาติดต่อเพื่ออยากให้ไปเป็น พี ดี ช่วยเหลือในการจัดหานางงามเข้าประกวดเวทีอื่น